ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็จะพาพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี เอา power เครื่องเสียง เจ้าอินดี้นะครับกลับมาใส่รถดูว่า มันจะทำงานได้ปกติไหม นะครับก็มารอดูกัน นะครับผมหลังจากที่ถอดไปให้น้องซ่อมให้ครับให้ช่างหนิงซ่อมให้ นะ พี่น้องนะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดภายในเลยครับยังรกสกปรกอยู่เลย เดี๋ยวหลังจากที่ใส่ power เสร็จนะครับ ผมถึงจะ ล้างทำความสะอาดนะครับผม เก็บให้เรียบร้อยนะครับ เช็คภายในให้ดีโอ้ดูเศษกระจกยังอยู่เลยนี่ นี่เศษกระจกก็ยังอยู่ครับ อันตรายครับ มา เดี๋ยวจะใส่ power ละ เดี๋ยว ต้องหันกล้องยังไงดีพี่น้องนะครับมาดูมารอดูกันว่าว่าจะจะ เสียงมันจะออกมากระหึ่มเหมือนเดิมไหม มารอชมกันเลยครับ จะเป็นยังไง เดี๋ยวจะรู้ครับว่าจะออกหมู่หรือออกจ่า ได้ข่าวมาแว่วๆนะครับว่า เจ้าต้อมหมอความไม่สบาย ไม่รู้ว่าเป็นยังไงมั่งนะครับ ก็ฝากความห่วงใยไปถึงน้องมันด้วยแล้วกันนะครับผม ฝากความห่วงใยไปถึงเจ้าต้อมหมอความด้วยนะครับดูแลตัวเองด้วยนะน้องนะ เพราะว่า เอ่อก็ไม่ได้เจอกันมาหลายเดือนแล้วครับ ก็เป็นห่วง เป็นห่วงน้องมันเหมือนกันเพราะว่าได้ข่าวมาไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ครับ ก็อยากจะให้น้องมันรักษาสุขภาพนะครับเจ้าต้อม ต้อมเอ๋ยใจเย็นเพราะว่าอยู่ด้วยกันมาก็ อยู่มาแบบความสนุกสนานนะครับเพราะว่าไม่เอ่อ ไม่ได้ไอ้นี่เลย ไม่ได้ถามข่าว ตั้งแต่ ผมก็มาตั้งแต่เมษาเนาะ มาตั้งแต่เมษา ว่าไปวิ่งงานไปไหนมาไหนก็ส่วนมากก็ จะได้ไปคู่กับต้อมนะครับไปคู่กับเจ้าต้อมเดือนทั้งปีเลยฤดูกาลนี้ นะครับ ก็เป็นห่วงน้องมันเหมือนกันครับได้ข่าวว่าไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่ นะครับ ก็ฝาก หมอตาลดูแลน้องมันนะพี่น้องกันก็ดูแลกัน นะครับผม อุ้ย เฮ้ยอย่าดี อย่าดี เสียวนะแป๊บเลย โอ้ปิดไฟไว้บอกว่า อุ้ยไฟมาเปิดวะมีหน้าล่ะ มันแทบเลยพี่น้องไฟมาเลย อืม ก็ ต่อไฟในรถนี่ก็ต้องระวังนะครับต้องแบบเออ สำหรับคนที่เป็น เป็นไฟนะ เป็นไฟจริงๆนะครับไม่ใช่ว่า ต่อสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ ไม่งั้นมันอันตรายครับมันจะเป็นเหมือนคันที่ผมรีวิวให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นเห็นไหมครับ ก็คือไฟมันจะ ช็อตได้นะครับผม ไฟมันจะช็อตได้ อันนี้เราก็ไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรหรอกครับแต่ว่าก็อยากจะเตือน อยากจะเตือนพี่ๆน้องหลายๆคน ที่ชอบต่อไฟเองนะครับก็เช็คให้ดีครับเช็คระบบให้ดีก่อนต่อ อ่ะ เดี๋ยวมารอดูกันครับ เดี๋ยวนะ นี่ครับผมต่อเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้ผมก็จะเสียบสายดู นะครับเสียบสายดูว่า มันจะตึบตึบตับตับไหม นะ เฮ้ยไม่ใช่ดิ ไฟตัวนี้ไม่ใช่ต้อง ตัวนี้ก่อนเปิดนี่ แล้วก็มาเปิดนี่ครับลองดูครับ ติดไหม ตึ๊บ มันก็ยังเป็นอยู่ครับ เป็นอยู่เลย เอ ลองใหม่ เอ๊ะเป็นที่อะไร ก็ยังเป็นอยู่ครับ เอ เดี๋ยวต้องไปเรียกเจ้าหนิงมาดูครับไม่รู้ว่าเป็นที่อะไร เดี๋ยวนะ พี่น้อง เดี๋ยวเรียกหนิงมาดูก่อน เอ๊ะเป็นที่อะไรวะ เอาเดี๋ยวมาลองดูใหม่ครับ พอดีเดี๋ยวน้องมันยุ่งๆอยู่เดี๋ยวผมจะลอง เอาสาย สายสัญญาณ ออกดิ ว่ามันจะจะติดไหมอ่านะ ดูนะ กึ๊บ ก็เป็นเหมือนเดิม เป็นเหมือนเดิมครับ เกิดอะไรขึ้น ไม่เกี่ยวกัน เอ ไม่ใช่ละอย่างนั้น เดี๋ยวขออนุญาตปิด สวิตช์ไฟก่อนนี่สวิตช์ไฟอยู่นี่ นี่ แก๊ก อ่า ถอดออกใหม่ นะ เนื่องจากมัน มันไม่ได้ นะครับเดี๋ยว เอาไปให้เจ้าหนิงทำให้ใหม่ มันเป็นเพราะอะไรกันแน่ เรายังไม่รู้สาเหตุนะครับ เอ๊ เป็นเพราะอะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวสายลำโพง มือเดียวมือเดียว นะครับ โอเค เดี๋ยวก่อน อึ๊บ อะไรวะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ปิดสวิตช์ไฟปิดหมดเรียบร้อยครับไม่ไม่มีอะไร อ่ะ ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้ผล ยังทำงานไม่ได้นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมมันไม่ได้ เอ้าเดี๋ยวค่อยมาดูกันใหม่ครับ เดี๋ยวจะไปดูตอนน้องมันถอดเช็คดูด้วยนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น นะครับผม แต่ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ที่ได้ข่าวว่า เจ้าต้อมไม่สบายครับผม ก็ ฝากไปถึงด้วยความเป็นห่วงจริงๆครับด้วยความเป็นห่วงน้องนุ่งมันจริงๆนะเพราะว่าเคยกินเคยเล่นเคยทำงานคู่กันมานะครับมีอะไรก็ คุยกันปรึกษากันนะครับ กับต้อมหมอความ นะครับ ยิ่งพวกเรื่องยูทง YouTube นี่บางทีผมก็ต้อง มีแต่ต้อมนะครับทำให้ผม ช่วงที่ไปวิ่งงานอยู่ที่บ้านอ่า บ้าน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 อะไรนะ บ้านสายโทสิบหกนะครับ นะครับ ไปสายโทสิบหกก็ไปพร้อมกัน นะครับไปเอ่อ ละแนะก็ไปพร้อมกันนะครับก็ไปพร้อมกันมีผมหมอตาล นะครับ ต้อมหมอความนะครับผม แล้วก็ เจ้าอาม นะครับ เจ้าอามก็ไปตอนนั้นนะครับอามนี่ลูกพี่ขายรถไปแล้วนะครับก็เลย ไม่รู้ จะขับรถหรือเปล่าหรือจะเลิกขับก็ไม่รู้นะครับ เอาเป็นว่า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากถึง เจ้าต้อมด้วยครับฝาก ไปถึงน้องมันด้วยนะครับก็ดูแลตัวเองดีๆรักษาสุขภาพนะครับ ที่เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ก็ขอให้หายเร็วๆครับผม รอเจอกันนะครับ หวังว่าน้องจะ หายจากอาการป่วยเร็วๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับขอให้ท่านโชคดีมีความสุขกับการรับชมคลิปครับบ๊ายบาย